ตอนที่ สาม การจัดการข้อมูลภายในเวิร์กชีต การกำหนดใส่หมายเลขศูนย์นำหน้า ในโปรแกรม EXCEL หมายเลขศูนย์นำหน้าจะไม่แสดงวิธีที่จะทำให้เลขศูนย์ขึ้นต้นเป็นตัวแรกทำได้โดย คลุมดำเซลล์ที่ต้องการจัดรูปแบบข้อมูล เลือกที่หน้าแรก เลือกที่รูปแบบตัวเลข เลือกรูปแบบเป็นข้อความจะทำให้สามารถใส่หมายเลขศูนย์นำหน้าได้ การกำหนดรูปแบบบัตรประชาชนอัตโนมัติ พิมพ์หมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก คลุมดำเซลล์ที่เราต้องการจัดรูปแบบข้อมูล เลือกที่รูปแบบตัวเลข เลือกที่รูปแบบตัวเลขเพิ่มเติม เลือกพิเศษและเลือกตำแหน่งกระทำการเป็นไทย เลือกชนิดเป็น Identification Number กดตกลง การกำหนดวันเดือนปีอัตโนมัติ คลุมดำเซลล์ที่ต้องการจัดรูปแบบข้อมูล เลือกที่หน้าแรกและเลือกที่รูปแบบตัวเลข เลือกที่รูปแบบตัวเลขเพิ่มเติมและเลือกวันที่ เลือกชนิดปฏิทินเป็นพุทธศักราช เลือกชนิดปฏิทินตามที่เราต้องการ กดตกลง การกำหนดเครื่องหมาย จุลภาค และทศนิยมสองตำแหน่ง คลุมดำเซลล์ที่เราต้องการจัดรูปแบบข้อมูล เลือกที่สไตล์จุลภาค